ลบทิ้ง อันนี้เราต้องแกะออก
สบายดีพี่น้อง ได้ธูปเฮาไหม้เบิดป่าได้บัด
สวัสดีพี่น้อง สาวสุปรีมาบ้านโพนมานี่
จะเอาขัน เอา เอาได้บ่
อ่าสิพาพี่น้องไปกราบพระธาตุนำกัน เราเตรียมมาครบเลยจะมีขันหา มีขนมเบงแล้วก็มีน้ำส้มแล้วก็น้ำแพ็คนึง
อือฮึ พระโทท้องฟ้าแจ่มใสจริงๆ
คือแดดแท้ แต่คือบอกไปไกลๆเพิ่นแน่ คือไปไกลๆเพิ่นแน่เอาออกมาจากแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จักแล้ว
ส่งรายชื่อมาให้ยัง
ได้นี่แต่ยอ กลับลง
พากันย่อเอาต้นเด้อ อาย่อเอาต้นเว้าน้ำหลังเนี่ยเด้อ นะโมตัสสะ หรือบางงานห้องเพลงขอให้มีการมีงาน ปัจจุบันนี้โมคาน้อยได้ดังปรารถนาในแล้วจึงได้มาขอปลดขอแก้ หับแล้วจงไว้ใส่ ให้ผลและให้พรให้ลูกให้หลานจงลือว่ามีสื่อมีเสียงดังก้องดังไกลและให้มีโศกใหญ่ใสงามเบิดทุกตนทุกคนก็ขาดเถินสาธุสาธุ
อืม อืม เกิด สาธุสาธุ
อาญาน้ำซะเด้อ อาญาน้ำเด้อ สาธุหันตลายโยสุขีติคาโยโกภาวะอภิวาทนา สิริสนิจังวุธาปัญจายินโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจโค ทักขินาทินนาสังฆามิโสปาริทิตาทิคาลตังหิตายสัทธานาโส อุปกปติโสยติธัมโมจาจังนิทัตติโตเปตนาปุสาจักกตาอุลาลาภาลัญจาภิโคลามานพปะทินังตุเมหิปุนังปัสสุตังอรปะกันตี อะไรอะไรเด้อ อาพากันเอาต้นครับ
ไม่ไม่เนาะ นะ บุญ
ดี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 ว้าทุกอากาศ
สุดยอดเลย
แจ่มใสจริงๆพอดีอากาศมัน
อันนี้ให้อะไรปงอ่าบ่ได้ออกทางยางบ่
ออกอะไรเนาะ จะได้ละย่อบ่หันบ่
บัดเอาไปไว้จึงเอาออกบ่ สะบัดปลูกผัก
ไว้บ่หันก็ได้
เดี๋ยวแต่จังแก้ออกก็ได้
บ่แก้ก็ได้เอาแนววางบ่นี่
แก้ให้แล้ว มันจังคัก
เอากลับ
กลับลงเลย มา ป้าดโธ่แดดตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสำนี้พอดีไปเที่ยวบุญ เที่ยวบุญและละมวน
มาทำให้ได้ ลำไปลำ มีเสน่ห์ ทำงานแบบใช้เป็นเงินเป็นข้อที่การเคยว่าไว้ มีมีมีสถานมาส่ง พามาออกมาใหม่มีงาน ครับมีน้ำส้มน้ำหวาน อ่า เป็นของเราเทศของเพื่อนมาลามา ของเขามีเจ้าจิตใจ เราจะมี ปลาเลาะไปผูกไปปล่อยปลาก่อน มีเงินซื้อปลาปล่อยอยู่บ่
ไปเลาะ
ได้เยอะ
เลาะเที่ยวชม บรรยากาศคนหักบอลลายไปได้น้อง
จักโมงเหรอ
ง่าย บ่ายโมงสองโมง เลาะไปเที่ยวพี่น้อง
มันแดด ถ้าประเทศไทยเพิ่นเข้าโรงเรียนเลยบ่ได้เอามานำ
อืม บรรยากาศพอดี พอดีบ่ฮ้อน คนบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
ไปปล่อยปลา
บ่แม่น ปล่อยวะ ปล่อยละ
แล้วเรียบร้อยไปเลยอยู่นี้
อืม ไปปล่อยปลาก่อนพี่น้องลูกของใหญ่บ่ <laughs> ลูกของบ่
ลูก แต่ดังหักเมื่อย
มาลูกของ
ดังอยู่หักเมื่อยมาแล้วนะเมื่อยมือใหม่มาก <laughs>
โอ้ความหมายเพิ่นกัน
ปลาดุกไปเกี่ยวกับการเงินการงานทำมาค้าขายปลาดุก
เอาเลย โอ้ย เออโอ้โอ้ปลาก็มีก็มีความหมาย
นี่
โดย
<laughs> เจ้าก็
แม่น
ปล่อยไปแคนเนาะ
เด้ไอตัวนี้ได้สะฮะโอ้ โอ้
ปลา
ตอนนี้
ตัวใหญ่แน่ตัวได้ใหญ่ๆคือกันบ่นี่
โดยคือกัน
เออมันมีตัวตายด้วยนะ
ฮะบ่ได้ตาย
<laughs>
บ่ได้ตายตัว
ตาย
นี่
บ่ได้
แบบเปลี่ยน
เอาไป
ตายมันตัวใหญ่แน่
ตัวเด้อ
จะได้ก็ได้แล้วแต่
อยู่ในหันนะใหญ่เบิด
อืม เออ
ตัวได้ฮะ
เอาห้าพันกีบ
ปลาพี่น้องปล่อยปลาก่อน อืมปลาลูกของ
เหลือก็ได้เด้อ
เอาตัวไหนเจ้า นาเหียมเมื่อพี่น้องมันแดดจ้ามองที่นางกราบนะ แดดโพดแดดโพ
เอา คือเอา
วันนี้สาวสุปนีจะปล่อยปลาเด้อค่ะ หายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายกรรม มีแต่ความโศกความราบ
ขอบใจเด้อส่งงานร่ำรวยร่ำรวย แล้วไปปล่อยปลาใหญ่ ปล่อยเลยก็ได้เพราะว่าปลาใหญ่
บ่
เออ เป็นความลาวไปอยู่ไปปล่อยอยู่ผม
ฮะ เออ
มันจังบ่มีปลาใหญ่
อืมว่างนี่เขาจะเกลืออาหารให้เนาะ
อืม ปลาใหญ่มองแต่เก่าเขาเคยปล่อยกันได้หนึ่ง
ปลาปล่อย ปลาปล่อยปล่อยปล่อยปลา
มันปล่อยลงไปแล้วปลาใหญ่กินแล้วมันสิบ่ได้บุญพี่น้อง
<laughs>
ปลาน่ะใหญ่ส่ำแขนส่ำหยังนี่ก็มี
นี่ โว้บ่ยังจำเขน
ส่ำขาส่ำกระโตก็จะว่ามี
หึ โห หางปลาดุกนะเท่า
ใช้ใช้ โอ
จะมาเบิ่งอ้ย่าอู้จะปากเพิ่นไปปลาเฮาแล้ว
ให้ลูกเบิ่งแน่
หางปลาดุกพี่น้อง
แม่นบ่ปลาดุกซะบ่
ปลาดุกหรือปลาหยังวะทำไมมันโตใหญ่แท้เอาขึ้นมาโซ่มึงดูลูก
โอ้ยโทรศัพท์สิตกน้ำเท้า
เอา
เกินไป
ตายแล้ว
ไปหยังวะ
ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา
เบิ่งแต่ มาให้เบิ่งแน่ขึ้นมาให้เบิ่งแน่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมานี่นี่เห็นแต่ขี้นี่พี่น้องโอ้โหปลาอีหยัง
มาให้ซูเปอร์นี่เบิ่งแน่มาให้ซูเปอร์นี่เบิ่งแน
ปลาหยังวะเห็นแต่ขี้หลังขี้หลังเลยนี่นะ
่ บ่แม่นปลาบู่บ่เฒ่า
ปลาบูปลาบูคือสิ ขี้หลังหรือขี้ละหางวะ
หางหาง
หางวะ โอ้
หางคือสิสั่นแท้
ปลาใหญ่พี่น้อง
อืออิหยังว่ามันใหญ่ปะโทบ่อันนี้ก็ได้
ไปปล่อยไปปลานิลมันตัวใหญ่
ไปนำกันบ่
อืม
มาน่ะแม่ จับนำกันน่ะแม่
อืม
สาธุทุกคนนะคะขอปกขอขอเป็นอย่างเด้อขอให้ ขอขอให้วิเคราะห์ติดกัน
ปลากินเด้อ
ติดกันจริงได้เป็นผู้ดีขอให้ทุกคนเรื่องกันนี้
เออข่อยปบปลาใหญ่จะข่อยจะมาปล่อยพี่
และที่ทางนี้ขอความสุขและให้เก่งๆค่ะ
เอ้าปลานี่
เอ้ย
เร่เร่ต้องพูดดู
ไปหรือเปล่า
ไปไปบ้านไป ไปไปนี่ไปแล้วพี่น้อง เออระวังไปดีๆระวังปลาใหญ่กิน
โอ้ย แดดแหมหนา น้ำแบบว่าอยากอยากดอบอยากขุ่นนะพี่น้อง
ปลาลาย
ปกตินะน้ำมันสิใสกว่านี้แหละ
จนเขียวเนาะพี่น้อง
น้ำจนเขียวใส่หัวอาหารหลาย
ปลาละลายบ่ให้เว้า
ปลาหลายแล้วเราก็ใส่หัวอาหารหลายโพด อ่างก็ใหญ่อยู่
ปลาอยู่นี่จักสิแม่น
แต่ว่าปลาหลายคนมือหนึ่งมือหนึ่งมาในอัน
เท่าไรรุ่นเนาะ
มากราบพระธาตุบ่ได้น้อยๆก็ปล่อยลงนี่เบิด
เออธรรมชาติมันงามจริงๆ ไปเลาะย่างเล่นพี่น้อง
เลาะก็บ่เป็นตาเลาะปานใดมันแดดมาตอนแดด อืม
เห็นเห็นขี้มันนี่ไงนี่นี่ปลาดุก
อืม
ปลาดุกตัวข่อยเว้านะ
ปลาดุกใหญ่
เห็นแต่ขี้เห็นแต่ขี้หางมันตัวใหญ่
อืมพี่น้องเอ
เบิ่งปลาพี่น้อง
้ย ปลาดุกใหญ่ส่ำปลาเคิงก็สิแม่นหาแล้ว
วันนี้จะเป็นปลา ปลาดุกนานเพราะว่าแล้วปลาดุกที่เราเห็นหางมันนะ
อ๋อคุณเฮาปล่อยตัวน้อยลงไปมันก็
ปลานิลเออปลาตะเพียนนี่สุดยอดเนาะ
บ่ได้ยั่งแล้วซั่น
อืม
นี่นี่นี่อีพ่ออีแม่ข่อยปลาดุกอีหลี
นี่ตัวนี้ที่เราเห็นนะ ปลาดุกนี่เนาะสาวนี่เนาะเอ
นี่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 
อ
อ๋อ โต
ขา
นี่นี่นี่ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องปลา
นี่ตัวใหญ่แฮงนะนี่นี่ ปลาตัวสิบโลบ่อยาก
ปลา ส่ำปลาเคิง ปลาดุกนี่ใหญ่เนาะ
ปลาอะไรมาใหญ่แท้
โอ้ ปลาดุกนี่ใหญ่
ใหญ่ปลาดุกนะใหญ่
จากบ้านใดก็จะเอามามาแต่สวรรค์พู้นบ่
อืม
โอเคจ้ะพี่น้องมาฮอดนี่นะสาวสุพีฝากคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์สุปราณีสีแก้วแหน่เด้อมื้อนี้มาทำบุญมีปล่อยปลาแล้วก็มาไหว้พระธาตุหลายอย่าง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อเอาบุญนำกันเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย